ถ้าเกิดเหตุการณ์ ที่ไม่คาดคิดโดยเฉพาะสุขภาพของนักท่องเที่ยว เราไม่รู้ว่าใครแข็งแรงไม่แข็งแรงใช่ไหม ถ้าหากว่าบ้านเราเนี่ยบางทีอาจจะเกิดเกิดอุบัติเหตุอะไรต่างๆนะครับ
ให้กับ ชมรม ในการที่จะ ต้อนรับนักท่องเที่ยว นะครับ ทุกๆปีนะครับ ก็
แล้วเนี่ยดีดีตรงไหน ดีตรงที่ว่า หนึ่ง ช่วง high season มันเปิดตัวฤดูการท่องเที่ยวออกมาตั้งแต่ตุลาจนกระทั่งมกราเผลอๆไปถึงมกรา
ต่อไปอาจจะเป็นต้นแบบชุมชนต้นแบบที่ให้ชุมชนอื่น ที่อปทสนับสนุนอยู่ตอนนี้นะครับ เข้ามาศึกษาดูงาน นะครับ ก็ก็ขอให้ทาง
ก็อันนี้เป็นเราจะอบรมทุกปีค่ะ อาสาสมัครท่องเที่ยวและกีฬาเราจะอบรมทุกปีแล้วก็แล้วก็เดี๋ยวปีนี้น่าจะเป็นปลายปลายปีนะคะ เพราะว่าจะอบรมประมาณช่วงปลายปลายปี แล้วก็
เพื่อนๆคะ ตอนนี้พระอาทิตย์ตกแล้วนะคะ นี่ลับขอบฟ้าไปแล้วค่ะ ไม่รู้จะอธิบายยังไง จะให้ทุกคนเห็นภาพเหมือนที่เราเห็นนะคะ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะให้มากันนะคะ เพราะมันสวยจริงๆ ถึงจะไม่มีแสงแดดแล้วนะคะ เราก็ยังเห็นสีชมพูละเลื่อละเลื่ออยู่นะคะ ให้เพื่อนๆดูดอกใกล้ๆนะคะ นี่ บานเต็มที่แล้วค่ะ
ออกจากแปลงตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปแวะที่สุดท้ายนะคะ ตรงจุดชมวิวนะคะ
เพื่อนๆคะ ตรงนี้คือจุดสุดท้ายที่เราแวะนะคะ เป็นจุดชมวิวนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูวิวนะคะ ข้างล่างเป็นหมู่บ้านนะคะ นี่
ว่ามันเขา
ใช่ค่ะ ตรงนู้นก็ทับเบิกค่ะ เห็นยอดเจดีย์วัดค่ะ เจดีย์วัดป่าภูทับเบิกนะคะ แล้วก็ไฮไลท์สุดท้ายนะคะ ของที่นี่จะพาเพื่อนๆดูพระอาทิตย์ตกนะคะ คือมันตกไปแล้วนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นท้องฟ้าสีส้มแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ สวยมาก
ตอนนี้เราก็มาถึงที่เต็นท์แล้วนะคะ เดี๋ยวจะจัดการ